สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูกิมอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครูกิมก็จะมาในส่วนของ ระบบหรือว่าโปรแกรมการกรอกแผนหน้าเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็น ระบบ แบบว่ากรอกข้อมูลใน Google Form แล้วก็แปลผลออกมาเป็นกระดาษนะครับเป็นแผนเป็นแผ่นแผ่นแผ่นเป็นหน้าเดียวนะครับ แผนหน้าเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีการทำยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมได้ออกแบบ Google Form นะครับในการกรอกแผนหน้าเดียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลจากคณะครูภายในโรงเรียนนะครับนำมาทำข้อมูลเป็นแผนหน้าเดียวนะครับสำหรับฝ่ายวิชาการนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแผนหน้าเดียวสำหรับกิจกรรม Active Learning นะครับ ก็มีข้อมูลอะไรบ้างครับมีกรอกอีเมลนะครับ มีกรอกอีเมลนะครับ ผมจะทดลองกรอกให้ดูนะครับ ไม่ทดลองดีกว่าอ่ะเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันนะครับ มีกรอกอีเมลนะครับ กรอกชื่อครูผู้สอนนะครับเพิ่มรูปโปรไฟล์เนาะแนบไฟล์รูปเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ ติ๊กว่าสอนอยู่ใน ฐานไหนนะครับ ซึ่ง ในกิจกรรม Active Learning เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 7 ฐานนะครับ ตามนี้ 8 ฐานนะครับ แล้วก็ แต่ละฐานก็จะมีครูประจำฐานอยู่ ฐานละ 2 คนเนาะนะครับ อันนี้ก็ติ๊กมานะครับสำหรับครูท่านนั้นอยู่ฐานไหนก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็แผนตรงนี้ใช้กับระดับชั้นไหนนะครับ ก็ติ๊กไป ชื่อกิจกรรมนะครับ ชื่อกิจกรรม หรือ ชื่อของแผนนั้นๆนะครับ กิจกรรมอะไร แล้วก็กรอก KPA ไปนะครับ ผลผลิตปลายทางนะครับ ต้องการให้เป็นแบบไหนนะครับ แหล่งงบประมาณมีหรือเปล่านะครับ งบประมาณที่ใช้ไปกี่บาทนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้นะครับตรงนี้ก็เป็นขั้นของการเขียนแผนแล้วนะครับ ก็มีขั้นนำขั้นสอนนะครับ แล้วก็ขั้นสรุปนะครับ สื่อการเรียนรู้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีวัดผลนะครับ สั้นๆง่ายๆอย่างนี้กดส่งมาครับพอกดส่งแล้วปุ๊บข้อมูลก็จะเข้าของผมใช่ไหมครับทีนี้มาดูข้อมูลกันนะครับปึ๊บ อันนี้ครับฐานข้อมูลหน้านี้ครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่คุณครูเขาได้กรอกเข้ามาแล้วนะครับ ยาวเฟ้ยเลยนะครับแบบนี้ปุ๊บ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 มา ทีนี้เราก็จะดาวน์โหลดนะครับ เอาข้อมูลตรงนี้ไปทำจดหมายเวียนใน Microsoft Word นะครับ เพื่อที่สะดวกกว่าง่ายกว่านะครับ เนื่องจากถ้าทำในส่วนขยายของ Google Sheet ตรงนี้นะครับ มันมักจะมี ข้อจำกัดในเรื่องของต้องจ่ายเงินซื้อนะครับ ผมก็เลยทำแบบกึ่งอัตโนมัติโดยการดาวน์โหลดนะครับ ไปเป็นไฟล์ Excel แล้วก็ไปแปลผลเป็นเอกสารผ่านระบบ ส่งจดหมายของ Microsoft Word นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel นะครับ ทีนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วครับปึ๊บตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับฐานข้อมูลดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลอยู่หลายฐานหลายกลุ่มสาระเนาะแล้วทีนี้ผมก็จะ แยกออกมานะครับโดยการสำเนาฐานข้อมูลมาอีกอันนึงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดตัวกรองก่อนครับ สำเนามาอีกอันนึงนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อที่ไงครับเพื่อที่จะแบบว่าถ้าเราแก้ไขตรงนี้ผิดเราก็ยังมีฐานข้อมูลจริงอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำในส่วนของเหลือฐาน STEM นะผมก็จะกรองมาครับกรองเอาฐาน STEM มาติ๊กตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เลือกเอาเฉพาะฐาน STEM นะครับ ฐาน STEM เทคโนโลยีและเชิงวิทยาการโอเค ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีชื่อกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับผมมาทีนี้ฐานข้อมูลเราเตรียมเรียบพร้อมเรียบร้อยแล้วชื่อครูผู้สอนเอาตรงนี้นะครับ และทีนี้ เราก็จะไปในส่วนออกแบบในส่วนของหน้าที่เราจะให้มันพิมพ์เอาปลายทางนะครับโดยการออกแบบผมจะออกแบบใน PowerPoint ก่อนนะครับปึ๊บตัวนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือหน้าที่เราออกแบบไว้นะครับ ทำยังไงให้ PowerPoint เป็น A4 นะครับก็ไปที่การออกแบบนะครับแล้วก็ขนาดสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดสไลด์เองนะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น ขนาด A4 ตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกขนาด A4 อยู่นะครับผมตรงนี้ผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว พอเอามาเรียบร้อยแล้วเราก็ออกแบบตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับตามข้อมูลที่เราได้กรอกนะครับผมก็ออกแบบประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแนบลายเซ็นท่านผอ.นะครับตัวนี้ขออนุญาตผอ.เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราได้แผ่นตรงนี้มาแล้วเราก็เซฟไฟล์นะครับเป็นไฟล์PNG หรือ JPEG ก็ได้นะครับ นี่เซฟเป็นไฟล์รูปภาพนะ PNG หรือ JPEG ก็ได้นะครับ พอเซฟเรียบร้อยผมเซฟชื่อว่าสไลด์1ตัวนี้นะครับพอเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Microsoft Word ของเราเนาะโครงร่างตรงนี้นะครับ นี่คือตัวที่ผมออกแบบไว้นะครับตัวนี้ เราก็เอารูปภาพเมื่อกี้นะครับมาใส่เป็นพื้นหลังนะครับเข้าไปที่หัวกระดาษเนาะผมแทรกไว้ในหัวกระดาษนะครับ ลืมไปได้ไงเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็แทรกรูปภาพไว้ในหัวกระดาษแล้วก็คลิกข้างนอกออกมาเหมือนเดิมครับปึ๊บนี่กลับมาที่หัวหน้าปกตินะครับมันก็จะซ้อนอยู่ข้างหลังเป็นหัวกระดาษนะครับ ใน layer ของหัวกระดาษทีนี้ layer ของปกตินะครับแล้วก็ แทรกนะครับการส่งจดหมายเหมือนเดิมนะครับวิธีแทรกนะครับทำยังไงนะครับ ก็ไปที่นี่ก่อนนะครับเลือกผู้รับนะครับแล้วก็เลือก ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ browse ไปหาไฟล์ Excel ที่เรา เซฟโหลดมาเมื่อกี้นะครับผมโหลดไว้ในนี้เนาะ ปึ๊บนี่นะครับ นี่แบบกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีมันก็ยังไม่แทรกให้นะครับเราต้องเลือกเอาว่าเราจะแทรกคอลัมน์ไหนบ้างนะครับแล้วก็มาดูที่ไฟล์ Excel ที่เราจะแทรกมีนี่ครับชื่อครูผู้สอนนะครับแล้วก็ชื่อแผนชื่อกลุ่มชื่อฐานเนาะแล้วก็ชื่อกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แทรกไปนะครับเวลาตรงนี้ผมจะใส่เป็นกล่องข้อความนะครับทีละกล่องทีละกล่องแบบนี้นะครับเพื่อการขยับได้ง่าย ๆนะครับ ตรงกล่องข้อความผมก็เวลาแทรกนะครับเราก็จะไปที่แทรกข้อมูลภาษาตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นชื่อหัวคอลัมน์ขึ้นมาให้นะครับผม ตรงเราต้องไปดูนะครับหัวคอลัมน์ตรงนี้อะไร ชื่อนามสกุลครูผู้สอนใช่ไหมครับตรงนี้ชื่อนามสกุลครูผู้สอน เราก็มาแทรกตรงนี้นะครับเป็นชื่อนามสกุลครูผู้สอนตรงนี้แทรกเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะขึ้น ชื่อคอลัมน์แล้วก็คอมด้วยเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่า2ซ้อนทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองกดดูตัวอย่างก็ได้ครับถ้าเราแทรกกันหมดแล้วนะครับกดดูตัวอย่างว่ามันโอเคไหมนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะดึงข้อมูลมาจากไฟล์ Excel ที่เรากรองเมื่อกี้นะครับผมทีนี้เรามาดูวิธีการทำจริงๆเลยนะครับ พอดีผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม พอดีผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นี่นะครับผมก็จะทำสำเนามา ปึ๊บผมจะมีสเต็มอีกคนนึงนะครับ ผมก็ copy ออกมาปึ๊บ ทีนี้ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไป กดใช่ ครับ อันนี้คือของครูจตุพร อันที่แล้วนะครับแต่ผมจะทำสเต็มของอีกคนนึงนะครับ ผมก็จะไปสำเนาตรงนี้นะครับ ปึ๊บCopy ก่อน Ctrl C นี่ผมก็จะเพิ่มเข้าไป แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อครูคนนี้เป็นอีกคนนึงนะครับ ซึ่งก็เป็นครู สาว ชื่ออีกคนหนึ่งนะครับ แบบนี้ เป็นฐานข้อมูลไว้นะครับทีนี้ ผมก็จะได้ฐานข้อมูลของ ครูพิมพการแล้วนะครับผมก็จะไปดึงมาใหม่เนาะ ผมก็จะเปลี่ยนจากครูจตุพรเป็นครูพิมพการโดยไปที่ ส่งจดหมายตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้ไขชื่อผู้รับนะครับ จากตัวนี้ตัวกรองนะครับตัวกรอง ตอนแรกผมกรองตัวคอลัมน์นามชื่อนามสกุลของคุณผู้สอนนะครับเท่ากับ นางสาวนางจตุพรตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปก๊อปมาก่อน ครูพิมพ์การตรงนี้นะครับก๊อปปี้ไปเอามาวาง ปึ๊บ ตกลง ข้อมูลมันก็จะกรองเอาเฉพาะ ครูพิมพ์การออกมานะครับแล้วก็กดตกลง ครับชื่อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนครูพิมพ์การนะครับซึ่งทั้งหมดจะต้องมีเราก็ต้องกรองดูก่อนนะครับ ทั้งหมดจะต้องมี11 ข้อมูลนะครับ11 record นะครับเราก็นับดูนะครับไปหน้าสุดท้ายเป็น11 record จริงไหม ถูกต้องนะครับ11 record 11 หน้านะครับผม ทีนี้ก็จะเปลี่ยนรูปนะครับเป็นรูปครู พิมพการ นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ใช้ snipping tool นะครับในการครอบรูป จะทำรูปให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ปึ๊บ copy เอาไปวางใน Word นะครับ ทำให้อยู่ข้างหน้า ข้อความปึ๊บ งอบ นี่นะครับ นะครับ เรียบร้อย ของผู้พิมพ์การออกมาแล้วเป็นของ STEM ศึกษาเนาะต่อไปนะครับก็ส่งออกเป็นไฟล์เอกสารนะครับซึ่งถ้าเราบันทึกนะครับเราบันทึกเป็นแบบนี้มันก็จะได้หน้าเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะกดพิมพ์เป็น PDF เอานะครับพิมพ์เอกสารนะครับตกลง เปลี่ยนเครื่องปริ้นนะครับอุ้ยกดผิดเปลี่ยนเครื่องปริ้นเป็นFoxit Reader นะครับ ปรับให้ เป็นสูงสุดนะครับ High Quality แล้วก็ 2400 นะครับ Resolution นะครับ จากนั้นกดตกลง แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ซะ เป็น ครู อุ้ยผิดอีกแล้ว แบบนี้ครับเซฟ โอเคใช่ มันก็จะปริ้นเอามาทั้งหมด11หน้านะครับที่เราทำจดหมายเวียนไว้นี่ปึ๊บเห็นไหมครับ หน้า1นะครับหน้า2จากอันแรกเป็นเรื่องอัศพานแห่งอิสรภาพใช่ไหมครับอันหน้า2เป็นกระทงน้อยคอยรักหน้า3เป็น น้ำลายเอเลี่ยนนะครับไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ปึ๊บ11หน้าครบนะครับ แผนหน้าเดียวของครูคนนี้11หน้านะครับผม อันนี้คือตัวอย่าง การจัดทำระบบแผนหน้าเดียวนะครับแผนหน้าเดียวโดยการกรอกข้อมูลผ่าน Google Form ตรงนี้ใช่ไหมครับ กรอกข้อมูลผ่าน Google Form นะครับ แล้วก็ได้ฐานข้อมูลเป็น Google Sheet มาดาวน์โหลดมาใส่เป็นไฟล์ Excel แล้วก็ทำจดหมายเวียนผ่าน Microsoft Word นะครับ Print out ออกมาเป็น PDF ตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนี้ผมก็จะเอา PDF ตรงนี้ไปขึ้นเป็นบนหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดาวน์โหลดนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ